พลอยมีข่าวต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมค่ะระหว่างนี้นะคะ ซึ่งข่าวต่างประเทศนี้มันอาจจะไม่ดังในไทยนะคะ แต่ว่าในระดับโลกค่ะ โดยเฉพาะในวงการเทคเนี่ย วงการการลงทุนนับว่าเป็นเรื่องใหญ่สถานโลกเลยทีเดียวค่ะ เรื่องนี้ก็คือคดีของเอลิซาเบธ โฮมค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเทรานอสนะคะ บริษัทเทรานอสเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงมากเลยค่ะ คุณผู้ชมในเรื่องของ Health Tech นะคะ หรือว่าวงการธุรกิจเทคโนโลยีด้านสุขภาพเนาะ เคยเป็นลูกรักของ ซิลิคอนวัลลีย์เลย ตอนเปิดตัวมาเนี่ยใหญ่โตอลังการ แล้วก็ทุกคนก็มองว่าบริษัทนี้มีอนาคตไกลแน่นอน ล่าสุดค่ะ เอลิซาเบธ โฮม ผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ถูกศาลแคลิฟอร์เนียตัดสินแล้วค่ะ ฐานฉ้อโกงนักลงทุน หลังการไต่สวนยาวหลายเดือนในแคลิฟอร์เนียค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพลอยจะเล่าเรื่องบริษัทนี้และคดีฉ้อโกงเนี่ยให้คุณผู้ชมฟังนะคะ แต่ว่าเรามาอัปเดตข่าวล่าสุดก่อนเนาะสำนักข่าว BBC ค่ะรายงานเมื่อเช้าวันนี้ค่ะว่าคดีเทรานอสเนี่ยซึ่งเป็นคดีการลงทุนอันโด่งดังของ ซิลิคอนวัลลีย์ได้ถูกตัดสินแล้วค่ะ โดยศาลในแคลิฟอร์เนียตัดสินให้เอลิซาเบธ โฮมค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทมีความผิดฐานฉ้อโกงนักลงทุน ซึ่งคณะลูกขุนเนี่ยนะคะตัดสิน 4 ข้อหาด้วยกันนะคะ นอกจากเรื่องของความผิดฐานฉ้อโกงนักลงทุนแล้วเนี่ยมีเรื่องการฉ้อโกงผ่านสายระหว่างรัฐราพิกอยาซึ่งอันนี้เป็นคดีใหม่แบบเป็นฐานความผิดที่พลอยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่า สามารถพูดได้ว่าคือระหว่างรัฐเนี่ยค่ะมันจะมีสายโทรศัพท์สายสัญญาณอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าทำการฉ้อโกงผ่านช่องทางสื่อสารเหล่านี้จะผิดในฐานฉ้อโกงผ่านสายระหว่างรัฐเรียกว่าแบบ wire fraud จะ มันก็แปลกดีเหมือนกันอ่ะนั่นแหละค่ะนาง คุณเอลิซาเบธ โฮมเนี่ยก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานนี้ค่ะ ซึ่งโทษใหญ่มากเลยนะคะ โทษจำคุกอย่างละ 20 ปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องของเทรานอสกันบ้างว่าทำไมคดีนี้กลายเป็นคดีใหญ่นะคะ เรื่องเทรานอสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมแกงขนาดใหญ่เลยค่ะ แกงหม้อใหญ่นะคะ แหกตาเศรษฐีนักลงทุนไปตามๆกันเลยค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ โมเดลธุรกิจแบบสตาร์ทอัพเนี่ยมันเฟื่องฟูมากเลยนะคะ วิธีการของโมเดลธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยก็คือคนที่มีไอเดียเนี่ยเขาไม่มีเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่มีไอเดียดีๆต่างๆเนี่ยนะคะก็ มาขายไอเดียว่าฉันมีไอเดียแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจแล้วคุณมาลงทุนในบริษัทของเราเนี่ยต่อไปคิดดูถ้าเกิดว่าไอเดียของเราสำเร็จนะ5ปี10ปีเงินลงทุนของคุณเนี่ยก็จะงอกเงยมหาศาลเลยนะคะทำให้ มันเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยค่ะทำให้เกิดการตื่นตัวทางเทคโนโลยีต่างๆเกิดนวัตกรรมใหม่ๆแหละแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงเดียวกับที่เอลิซาเบธ โฮมนะคะเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นสาววัยรุ่นเริ่มเข้าสู่เส้นทางนี้พอดีค่ะ เอลิซาเบธ โฮมนี่นะคะเรียนด้านวิศวกรรมเคมีจากมหาลัยสแตนฟอร์ดก็คือจริงๆแล้วเธอน่ะเป็นคนหัวดีนั่นแหละแต่ว่า story ของเธอนะคะก็คือเธอบอกว่าเธอเบื่อที่จะเรียนค่ะแล้วก็อยากสร้างอะไรใหม่ๆก็เลย drop เรียนออกมาหาความฝันค่ะเราก็มักจะพูดกันเนาะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยอาจจะไม่ต้องจบจากมหาลัยก็ได้เอลิซาเบธ โฮมก็ใช้เส้นเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ drop เรียนออกมานะคะแล้วก็ไม่ได้
อืม
drop ออกมาแต่ตัวแต่ว่า drop ออกมาพร้อมไอเดียค่ะไอเดียของเธอก็คือเครื่องนวัตกรรมทางการแพทย์เขาบอกว่าเจาะเลือดหยดเดียวนะคะพี่กอย่าตรวจจับโรคได้เป็นร้อยเลยค่ะแน่นอนว่าไอเดียนี้มันขายคนได้มากเลยอ่ะใครๆก็รู้สึกว่าการตรวจโรคยุคนี้มันยุ่งยากมากเลยใช่ไหมแต่ว่าเอลิซาเบธโฮมเสนอเครื่องที่สามารถแบบมาแก้ไขความยุ่งยากทางการแพทย์ต่างๆได้อะเลือดแค่หยดเดียวก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ตรวจโรคไม่ว่าจะเป็นโรคนู้นโรคนี้เนี่ยซึ่งมันก็จะปฏิวัติวงการแพทย์อย่างมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเธอเนี่ยเป็นคนมี charisma มากเลยนะคะมีความแบบสาวสดใหม่พูดเก่ง ลักษณะตอนนั้นเนี่ยนะคะเหมือนเป็นสตีฟจ็อบส์ที่เป็นผู้หญิงเลยอะเพราะฉะนั้นเปิดตัวออกมาทุกอย่าง perfect
อาใช่ๆคนพูดถึงเธอเยอะ อืม
ใช่นักลงทุนเนี่ยให้ความเชื่อถือมากๆแล้วก็คิดว่าเธอเนี่ยแหละเป็นความหวังของวงการเทคโนโลยีทางสุขภาพนะคะทำให้ช่วงปีแรกๆเนี่ยนะเปิดตัวออกมาใหญ่โตอลังการระดมทุนได้ถึง900ล้านดอลลาร์เลยค่ะหรือคิดเป็นเงินไทยน่ะ 30,000 ล้านบาทสำหรับคนแบบที่แบบ drop out จากสแตนฟอร์ดอะพี่กอย่าแล้วก็แบบ
ค่ะ
มาขายไอเดียเนี้ยก็นับว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยเนาะแล้วก็มีมหาเศรษฐีชื่อดังด้วยนะคะอย่างเช่นแบบรูเพิร์ตเมอร์ดอชหรือว่า มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีอย่างลาล่าเอลิสันเนี่ยก็ลงทุนในงานของเธอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเธอทำให้แบบทุกคนเชื่อในตัวเธอและเทคโนโลยีของเธอมากแต่ในระหว่างนั้นค่ะเธอก็ไปออกสื่อที่ต่างๆอย่างนู้นอย่างนี้เนาะไปพบปะนักลงทุนแล้วก็บอกว่าอ๋อเครื่องที่กำลังพัฒนาเนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนแหละไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้เงินกันแล้วเนาะซึ่งทำให้ในยุครุ่งเรืองที่สุดเนี่ยบริษัทเทรานอสเนี่ยนะคะเคยมีมูลค่าสูงถึง
อืม
9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะเกือบ 300,000 ล้านบาทอะเรียกได้ว่าเป็นแบบลูกรักของซิลิคอนวัลลีย์เลยค่ะแต่ว่าปรากฏว่าพอมาถึงปี
อืม
2015 โป๊ะแตกค่ะพี่กอย่าสำนักข่าว Wall Street Journal สืบสวนพบว่าเทคโนโลยีที่เธอเสนอเนี่ยเจาะ เลือดตรวจโรคเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้อะแล้วก็แบบมีการเอาไปทดสอบแลบนู้นแลบนี้แล้วนักวิจัยก็บอกว่าเอ้ยเธอมันไม่ work หรอกปรับปรุงตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตัวของเอลิซาเบธ โฮมเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าเธอรู้หรือเปล่าแต่ว่าอัยการเนี่ยบอกว่าเธอก็รู้มาตลอดว่ามันใช้ไม่ได้แต่ก็ยังไปเจอคนนู้นคนนี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวก็ได้เงินแล้วเดี๋ยวก็สำเร็จแล้วอย่างนี้เนี่ยนะคะทำให้ ก็ยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายข่าวมันฉาวมากอะแล้วไปไม่ไหวจริงๆอะบริษัทเนี้ยถึงได้ปิดตัวในปี 2018 ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเป็นมหากาฬแกงขนาดใหญ่เลยนะคะจากคนที่เคยระดมทุนได้เยอะมากๆอะ
อืม
จนถึงตอนเนี้ยด้วยความที่เธอมีคาริสม่ามากๆเลยเนาะทำให้คนสหรัฐเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันมันก็มีมุมของเธอที่แบบ ดึงความน่าสงสารในตัวออกมาล่าสุดก็คือตอนที่เธอตัดสินคดีนี้เนี่ยนะคะซึ่งโทษเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถูกจับกุมนะแต่ว่าคาดว่าเดี๋ยวการดำเนินคดีต่อไปเนี่ยโทษสุดท้ายมันจำคุกเนาะตอนนี้ก็มีแบบเธอกำลังตั้งท้องอ่อนๆด้วยอะแต่ในขณะเดียวกันก็คือฉ้อโกงเงินหลายแสนเป็นหลักแสนล้านเนาะจากนักลงทุนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นคดีขนาดใหญ่มากๆที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ค่ะวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศทุกสำนักนะคะก็พาดหัวประเด็นนี้เหมือนกันนะคะก็ขอบคุณน้องพลอยที่นำมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ